กุ้งสดๆ เลยครับ กุ้งเต้นครับพี่น้อง เบ้ย ได้กุ้งฝอยมา เอา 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 ตำส้มตำกุ้งเต้นครับ โอ้ Hello everyone everywhere สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าครับ มื้อนี้เจอกันครับบรรยากาศเที่ยงๆ ครับพี่น้อง นี่มีแดดแจ่มๆ เอ้า มื้อนี้ อู้ คักๆ พี่น้อง ตำส้มตำครับ ตำส้มตำโรยด้วยเม็ดกระถินแล้วก็เม็ดลูกตอครับ นี่ แล้วก็ผักเคียงหลายๆ ครับ มีหน่อไม้ไล่พร้อม อ่ะ มีแคบหมู ที่เด็ดกว่านั้นก็คือ กุ้งเต้นครับพี่น้อง เฮ้ย ได้กุ้งฝอยมา เอา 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 มา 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 มานี่ โอ้ย พี่น้องเว้ย เต้นด๊องแด๊งด๊องแด๊ง เอา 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 เอาใส่ไป โอ้โห ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มา แซ่บๆ กับลุงอ้วนครับ ตำส้มตำกุ้งเต้นครับ โอ้ ใส่กุ้งมาสดๆ พี่น้องเพื่อน โอ้โห สดอีหลี หาข้าวหาน้ำกินกันครับ ใส่ลงไป สดๆ หวานๆ พี่น้อง กุ้งเพิ่นไปใส่ๆ มา เดี๋ยวมาสดๆ เลย มื้อเช้า ขาดแต่ปูน้อยครับ <laughs> เดี๋ยวปูไต่เดี๋ยวจัดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะมีทูเกเตอร์ น้ำปลาร้านัวๆ กับเนื้อกุ้งหวานๆ แม่ลูกต่อ เชื่อมทน <laughs> มีแดดส่องหน้าลุงอ้วนเล็กน้อยพี่น้อง มาช่วงเที่ยง น้ำมันอะไร ช่วงนี้บ่กุ้งฝอยกับปู ปูไตหลาย แล้วก็หอยเชอรี่ครับ หอยนา หอยอ้วนอะ ภูเขา หม่องเก่า แต่งอมแงมงอมแงม โอ้ น้ำตำหุ่งกระเด็นเอาพี่น้อง <laughs> สดคัก มันสดมันหวาน บรรยากาศดีๆ กินกุ้งหวานจ้วยๆ หมดเท่านั้นพี่น้อง โอ้ เหงื่อแตกพักๆ คือเอา หน่อไม้ไล่พี่น้อง สดคัก โอ้ เริ่มตึงๆ แล้วพี่น้อง กุ้งสดคัก ส้มตำเผ็ด จัดเผ็ดๆ เลย แซ่บๆ กับกุ้ง เอาพี่น้อง หมดเท่านั้น อีกคำ เนื้อหวานหวานพี่น้อง กับส้มตำเผ็ดๆ น้ำปลาร้านัวๆ คัก อ้าว เอาพี่น้อง เผ็ดแฮง ต้องแซ่บมันเผ็ด บรรยากาศก็ดี อิ่มแล้วครับ โอ้ย คักคักคัก เมนูมื้อนี้ครับ ตำส้มตำกับกุ้งฝอย สดๆ เด้งๆ เต้นด๊องแด๊งด๊องแด๊ง <laughs> กับน้ำปลาร้านัวๆ ครับ บรรยากาศดีๆ พร้อม ถ่ายตอนเที่ยงครับ อ่ะ มีแดดแจ่มๆ จักหน่อย ก็เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ เป็นเมนูง่ายๆ ครับ เมนูง่ายๆ แหละ เป็นเมนูช่วงฤดูกาลนี่แหละ กุ้งหลาย แล้วก็พวกหอยเชอรี่หลาย แล้วก็หอยนาบ่ แล้วก็ปูไต เดี๋ยวปูไตเดี๋ยวลุงอ้วนพิจารณาอีกทีหนึ่ง อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บๆ กันครับ กับเมนูที่ลุงอ้วนบอก แล้วก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตา ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ลุงอ้วนด้วยครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว ทั้งเฟซบุ๊กแฟนเพจ ทั้งยูทูบ และทั้งติ๊กต็อกครับ แค่เข้ามาเบิ่งลุงอ้วนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับลุงอ้วนแล้วครับ อ่ะ มื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศตอนเที่ยงครับ แดดแจ่มๆ จักหน่อย ทุ่งนาใต้ตีนเขาครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน